สวัสดีค่ะ สืบเนื่องจากกระแสดราม่าในทวิตเตอร์ตอนนี้นะคะ เนื่องจากว่าขนมที่เมย์ทำในหลายๆคลิปเมย์ไม่ได้ใส่เครดิตสูตรไว้ให้นะคะ จริงๆแล้วทางเมย์รับทราบเรื่องตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะ ซึ่งก็คือวันที่ สอง พฤษภาคม แล้วเมย์ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างไรนะคะ เมย์รีบสมัครทวิตเตอร์เข้าไปชี้แจงทันที และรีบใส่เครดิตใต้คลิปทันที แต่บางคนก็อาจจะยังไม่เห็นข้อความที่เมย์เข้าไปชี้แจงนะคะ เมย์ก็เลยจะขอมาพูดในคลิปนี้อีกครั้งนะคะ เมย์ไม่เคยบอกว่าตัวเองเก่งทำอาหารหรือสูตรที่เมย์ใช้นั้นเป็นของเมย์เลยนะคะ เมย์ศึกษาจากในอินเทอร์เน็ตทุกๆอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสูตรหรือวิธีการทำนะคะ เมย์เพิ่งเริ่มทำขนมจริงจังได้เพียงแค่ สองสาม คลิปเท่านั้น เมื่อก่อนเมย์เองก็เคยทำอาหารแทรกไว้บ้างในบางคลิปนะคะ แต่หลังจากที่ลงคลิปไปเมย์ก็โดนติมาเยอะค่ะว่าทำโง่ๆแบบนี้อย่าทำเลย ให้ไปศึกษาให้ดีก่อนนะคะ หลังจากนั้นเมย์ก็เลยปรับปรุงนะคะ โดยการศึกษาก่อนจะทำทุกคลิปเลย เพราะเมย์อยากให้มันออกมาดีที่สุดนะคะ แล้วเมย์ก็อยากให้มันมีสาระแทรกบ้างนะคะ ซึ่งตรงนี้เมย์ก็ขอยอมรับผิดแล้วก็ขอโทษทุกๆคนด้วยนะคะ ที่ไม่ได้ให้เครดิตสูตรใต้คลิปนะคะ เลยอาจจะทำให้บางคนนะเข้าใจผิดว่าเมย์เป็นคนคิดค้นสูตรนั้นขึ้นมานะคะ แต่จริงๆแล้วเมย์ไม่ได้มีเจตนาจะให้คนเข้าใจผิดแบบนั้นเลยค่ะ ต่อไปนี้เมย์ก็จะขอโอกาสแล้วก็ขอปรับปรุงตัวในการใส่เครดิตสูตรทุกครั้งในการทำอาหารนะคะ และส่วนบางทวิตที่ว่าเมย์เสียเสียหายหายโดยไม่มีมูลความจริง เมย์ขอร้องว่าให้หยุดเถอะค่ะ เพราะเมย์และหลายๆคนรอบตัวเมย์ก็รู้ดีที่สุด อยากให้ทุกคนเสพข่าวอย่างมีสตินะคะ ที่มาพูดเรื่องนี้ด้วยไม่ใช่เพราะว่าเมย์อยากให้คนมาสงสารหรือเห็นใจเมย์นะคะ แต่มีหลายๆคนที่เป็นเพื่อนสนิทเมย์รวมถึงคนรอบๆตัวเมย์ก็โดนพาดพิงจากเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยค่ะ เมย์ไม่อยากให้นำชื่อของพวกเขามากล่าวหาเสียหายๆนะคะ มันอาจจะทำให้พวกเพื่อนๆของเมย์รู้สึกไม่ดีนะคะ และเหตุการณ์ครั้งนี้ก็เป็นความผิดของเมย์คนเดียวนะคะ อยากขอร้องให้ทุกคนเข้าใจตรงจุดนี้ด้วยนะคะ แล้วก็สุดท้ายเมย์อยากขอร้องทุกคนว่าอย่าดึงคนในครอบครัวเมย์มาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ คือเมย์เห็นหลายๆทวิตนะคะ ก็แคปรูปพวกเขามาลง ซึ่งพวกเขาก็ไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์ครั้งนี้เหมือนกันค่ะ อยากให้ทุกคนมาว่าเมย์แค่คนเดียวนะคะ เมย์ไม่อยากให้พาดพิงถึงคนอื่นเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่ส่งมาให้เมย์ทุกๆช่องทางนะ เมย์อาจจะตอบไม่หมดนะคะ แต่เมย์ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ ที่มีคนคอยรักและ support เมย์มากขนาดนี้ เมย์สัญญาว่าเมย์จะปรับปรุงตัวตามที่เมย์พูดจริงๆนะคะ ขอบคุณค่ะ